สวัสดีทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมจะมาทำ logo ครับ สอนทำ logo ครับ อย่างแรกก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ new ครับ แป๊บนึง ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับ710คูณ200พิกเซลนะครับ แล้วก็ใช้แค่นี้แล้วก็โอเค แล้วก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ ปั๊บ แล้วก็เปิดภาพที่เราจะทำเป็นเหมือน banner ครับ banner ครับ ผมภาพที่ผมใช้นี่ซูเปอร์แมนเลยครับ ในการที่เราจะตัดเส้นขอบพวกนี้เอาพวกสีขาวออกเนี่ย จะใช้เครื่องมือเนี่ย จิกอะไรเนี่ย ก็นี่เลย แล้วก็ไปที่ select แล้วก็ inverse พอเสร็จแล้วปุ๊บ ใช้เครื่องมือ move tool แล้วก็ลากมันนี่เลย มันมาที่ล่างที่เราสร้างไว้เลยนี่นี้ แล้วก็สร้าง layer ขึ้นมาใหม่ ปึ๊บ โอเค ตั้งชื่อว่า rocker never die โอเค แค่นี้ครับ แล้วก็ทำที่นี่ที่ขั้นตัว ตัวหนังสือปุ๊บ แล้วก็แบบ solid color สีดำโอเค แล้วก็ สร้าง layer ขึ้นมามีอีก แล้วก็สร้าง text แล้วจะเขียนว่าอะไรแล้วผมในนี้ผมจะเขียนว่า Superman แล้วกัน Super Rocker Super Rocker โอเค สีดำนั่นแหละ แล้วก็ ถ้าเกิดเราจะแต่ง Rocker นี้ไม่ได้เนี่ย คลิกที่ layer มันเลย แล้วก็ไปที่ตัวที่ FX เนี่ย ก็ stroke คือเส้นขอบนะครับ stroke เนี่ย ดูนะ ครับ พอเราไม่คลิกที่ stroke ปุ๊บ เส้นขอบไม่มีใช่ปะพอเราคลิกที่ stroke ปุ๊บ เนี่ย เส้นขอบมันจะขึ้นมาเลยแล้วมันจะสวย ส่วน drop shadow นี่คือเงาครับ เงา ผมจะเอาเขาสักประมาณ2พิกเซล แล้วก็ความห่าง ตอนนี้แล้วก็ inner ประมาณ3แล้วก็ โอเค แล้วผมจะใช้ bevel and อันนี้ ปุ๊บ เนี่ยพอใส่ปุ๊บมันจะมีมิติขึ้นเห็นปะ ว่ามันจะมีมิติขึ้นปุ๊บใส่แค่นี้แหละ โอเค แล้วก็ไปแต่งที่ Super Logger มั่ง stroke เอาสีชมพูมั่ง เอ้ย สีม่วง โอเค Drop shadow 3 โอเค inner shadow โอเค โอเคมาแต่งที่นี่มั่ง เส้นขอบมีอยู่แล้ว เส้นขอบไม่ต้องเอา Drop shadow นี่แล้วก็ โอเค นี่ แล้วก็เซฟเลยครับ Save as ผมแนะนำให้ใช้ไฟล์ PNG ไฟล์ PNG นะ ตั้งชื่อว่า logo เออ logo เออ แค่นี้ครับ แค่นี้เอง แล้วคุณก็ไปที่ที่คุณเซฟไว้ แล้วคุณก็เปิดมันขึ้นมาเลย ขึ้นมา โปรแกรมผีครับ จบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ